ปอนดันเลยนะปอน ไถดันเลย อ่าสวัสดีค่ะลูกค้าเดี๋ยววันนี้แม่ค้าจะมารีวิว คูโบต้า L สามศูนย์ศูนย์แปด ค่ะ อ่าคันนี้มาพร้อมอุปกรณ์สองชิ้นค่ะไม่มีด้านหน้าผานพวน เป็นรถจดทะเบียนปีห้าสี่ค่ะ สามเครื่องยนต์สามสูบสามสิบแรงม้าค่ะ คันนี้ยังไม่ได้เก็บงานนะคะลูกค้าเดิมๆค่ะ เดี๋ยววันนี้แม่ค้าจะมาดันแล้วก็ถ่ายให้ดูค่ะ คันนี้เปิดราคาขายที่ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะลูกค้า ขายถูกๆไปเลย สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ พร้อมอุปกรณ์สองชิ้น และเอกสารครบค่ะ ในราคานี้แม่ค้าพร้อมเก็บงานแล้วก็ปรับสภาพให้ลูกค้าฟรีทั้งคันค่ะ เราก็จะเช็คจุดรั่วซึมให้ค่ะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องบอกกอง เช็คน้ำมันไฮให้ค่ะ จุดไหนรั่วซึมก็อาจจะเปลี่ยนถ่ายออกให้ใหม่ค่ะลูกค้า เสียงเฟืองท้ายเงียบนะคะ แทบจะไม่ได้ยินเลยค่ะคันนี้ ลูกค้าในสนใจค่ะ โทรสอบถามได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด ร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นค่ะ ลูกค้าเปิดทุกวันเลยจันทร์ถึงอาทิตย์ค่ะ ทางร้านเราขายเงินสดแล้วก็รับสมาชิกธกสค่ะ คันไม่ใหญ่มากไม่เล็กมากนะคะ ลูกค้า สามสิบ แรงม้าค่ะกำลังพอดีค่ะ เอาไว้ไถไร่ไถนาค่ะ มาพร้อมท่อเลสค่ะคันนี้ วอนเปิดดูตรงนี้ให้หน่อย เครื่องดีนะคะลูกค้าน้ำไม่ดันค่ะ เครื่องดีค่ะ เครื่องไม่ไอนะคะ เครื่องไม่ไอน้ำไม่ดันค่ะ ใช้งานปกติค่ะคันนี้ ลูกค้าได้สนใจค่ะ โทรสอบถามได้ค่ะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด ร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นค่ะ ลูกค้าเปิดทุกวันเลยจันทร์ถึงอาทิตย์ค่ะ คันนี้ก็เปิดราคาขายที่ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เป็นรถจดทะเบียนปี ห้าสี่ ค่ะ เล่มเอกสารครบค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ขอจบการรีวิวรถไถคูโบต้า L สามศูนย์ศูนย์แปด เพียงเท่านี้ค่ะ ฝากลูกค้าท่านกดไลค์กดแชร์ อ่า กดติดตาม คลิปวิดีโอของร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะลูกค้า